คือประเด็นก็คือว่าวันนี้นะคะมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นยิงกันเกิดขึ้นค่ะน้องเมียคลุ้มคลั่งค่ะจะเอาเหล็กแป๊บเนี่ยไปทุบหัวพี่เขยประเด็นก็คือเหมือนน้อยใจที่พ่อเนี่ยแบ่งมรดกให้กับลูกหลานไม่เท่ากันเขาได้น้อยกว่าคนอื่นหรือเปล่าแต่ปรากฏพี่เขยป้องกันตัวก็เลยมีการยิงปืนสวนกลับมาทำให้น้องเมียคนนี้บาดเจ็บไปค่ะ
น้องเมียคนนี้ชื่อว่านายศักดิ์ไกรนะครับคุณผู้ชมครับอายุ สี่สิบสาม ปีเดี๋ยวลองให้ดูผังสักนิดนึงนะฮะว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันตัวของนายศักดิ์ไกรเองเนี่ยเห็นบอกว่าถูกยิงถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บส่วนคนที่ยิงก็คือคุณจำนง
อืม
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้วันนี้ทางทีมข่าวของเราไปติดตามเรื่องนี้มาเนี่ยนะฮะ ขอฟังเสียงคุณจำนงก่อนก็ได้เอาตอนที่ไปคุมตัวก่อนเนี่ยนะฮะคุณจำนงเองเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวของน้องเมียเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วหลังจากเกิดเรื่องแกไปมอบตัวด้วยตำรวจเนี่ยไปยึดปืนมาเนี่ยนะฮะเพราะเห็นบอกว่าตัวจำนงเนี่ยในรังเพลิงเนี่ยมันมีหกแกยิงไปแล้วสักสามใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
แล้วตำรวจก็เลยเอาตัวมาทำแผนเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกโดนข้อหาพยายามฆ่าขณะเดียวกันเนี่ยมือปืนเขาอ้างอธิบายบอกว่าน้องเมียหลอนยาน้องเมียถือเหล็กแป๊บเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาตีผมผมก็เลยต้องป้องกันตัว
อืม
ฟังเสียงมือปืนก่อนนะฮะคุณจำนงฮะที่อธิบายเรื่องนี้ฮะ
บ้านเรา
เพิ่นมาว่าหยัง มาว่าสิแบ่งอิหยังหรือบ่แบ่งจั่งซั้น ว่าให้ผมไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ
อ๋อ
ว่าสิ ว่าก็คันบ่แล้วก็สิฆ่าโลดว่าซั้น
สีขาว
ครับ เว้ากับผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ
บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านมาไกล่เกลี่ยว่าจั่งใดบัดนี้
เพิ่นก็ว่าลองไกล่เกลี่ยกันเบิ่ง
แล้ว
แกก็เลยว่าหั้นคันมันบ่หั้นก็สิฆ่าเลยว่าซั้น
อืม
เว้าตรงแกสิยอมติดคุกเองเลยว่าซั้นแกว่า มาหลายรอบอยู่ครับ แต่ว่ารอบสุดท้ายนี่มาช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ
มาแบบอาการคลุ้มคลั่งบ่ครับ
นี่ บ่ครับ แต่ว่าช่วง อั่น นี้มาอาการคลุ้มคลั่งครับ ช่วง
เพราะฉะนั้นทางคุณจำนงก็บอกว่าน้องเมียคุ้มคลั่งขณะเดียวกันดูวงจรปิดสักนิดหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับเมย์
ก็อย่างที่ทางด้านของผู้ก่อเหตุบอกนะคะคุณจำนงบอกว่าจริงๆวันหนึ่งหลายรอบแล้วแต่ตอนที่เกิดเรื่องมันทุ่มนึงเนี่ยจะเห็นสักไกรเนี่ยคนเจ็บค่ะเหมือนถือท่อนไม้มาที่บ้านของคุณจำนงผู้
นี่นี่ ที่บอกว่าหลอนใช่ไหม
ใช่ค่ะคือจะมาต่อว่าพี่สาว
นี่นี่เดินเหมือนเดินโวยวายมาด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะตอนแรกเนี่ยบอกว่าคนข้างเนี่ยน้อยใจว่าครอบครัวแบ่งมรดกให้น้อยแต่จริงน่าจะหลอนยานั่นแหละอ่ะต่อมาครับเมย์
อืม อืม เนี่ยค่ะก็มีการเดินถือท่อนเหล็กนะคะคุ้มข้างไปที่บ้านของนายจำนงแล้วก็กล้องวงจรกล้องวงจรปิดตัวต่อมาค่ะทุ่มแปดนาทีนะคะจะได้ยินเสียงนายศักไกรคนเจ็บเนี่ยเอาท่อนเหล็กฟาดประตู สามสี่ทีแล้วก็จะมีเสียงปืนดังขึ้น
โอ้ย นี่ยิงแล้วฮะ
ค่ะก็จะเห็นคนเจ็บนายสักไกรเนี่ยร้องโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยนะคะแล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านของคนก่อเหตุตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่าเนี่ยโดนยิงโดนยิงเนี่ยค่ะวิ่งมา
นี่นี่ตอนแรกไปแบบยังยังกลางเลยนะ ขากาโอ้ยโอ้ยเอารถมาเร็วถูกยิงถูกยิงอันนี้กลับไปเพเสียงอีกรอบนึงดิ ตอนเดินนี่เดินไปแบบทรนงมาก ขากลับวิ่งมาขวิดเลยขาขวิดอ่ะดูนะเอาฟังเสียงดิตอนไปกับตอนกลับไม่เหมือนกันนะฮะ
เอ้ย ไป ไป ไปรถมาเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้เพตอนขาไปหน่อยตอนลากไม้ไปอ่ะอ่ะคุณผู้ชมลองเทียบดูดิเมื่อกี้ตอนลากไปนี่ไปแบบอย่างองอาจเห็นไหมฮะ
อืม
ไม่วิ่งด้วยนะเดินเหมือนเอาเสียงนำไปก่อน เปิดเสียงนี่เนี่ย เห็นไหมกูไม่กลัวหรอกอ่าเห็นไหมแล้วเปิดจอที่สองตอนวิ่งกลับมาหลังโดนกระสุนกูไม่กลัวหรอกแต่ขาก็โอ้ยเร็วๆเอารถเอารถกูทวนยิง
ไม่กลัวหรอก
เห็นป่ะ เห็น
ไป เอ้ย ไป ไป ไปรถมาเนี่ย
ทำไมไม่เหมือนตอนขาไปล่ะล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับพี่คนบาดเจ็บชื่อว่าพี่วีระพี่วีระเขาก็ยอมรับนะฮะเรื่องมรดกไม่น่าจะเกี่ยวเพราะพ่อแม่แบ่งกันอย่างเท่าเทียมแต่ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องที่เขาสงสัยก็คือเรื่องเกี่ยวกับยาป่ะ
ใช่หลอนยาค่ะ
เออเพราะฉะนั้นอ้าวจบประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเขาต้องไปเคลียร์กันเอง